เมื่อวันวานฝนตกลงมา น้ำเต็มสระจนล้นสระนะครับ ดังคำโบราณกล่าวไว้ว่าน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา เราสองตายายก็เลยพากันไปดักตาข่ายดักไซ เอาปลาล่องเข้านา เพื่อมาไว้กิน ได้มาพอสมควรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งทำปลาร้าไว้กิน ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ตามจารีตประเพณีไทยทำกิน ทำกันมาตั้งเนิ่นนานแล้วหลายชั่วรุ่นคนมาแล้วนะครับ ปลาร้าในภาคอีสานเรียกปลาแดก ภาคเหนือ เรียกปลาฮ้า ภาคกลางเรียกปลาร้า ภาคใต้จะเรียกน้ำบูบูดูนะครับ ปลาร้า จะทำโดยการหมัก เอากระเทาะเกล็ดปลาออกก่อนแล้ว หมักใส่เกลือไว้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Pickled Fish ปลาร้าจะ ได้จากการหมัก ปลา ผสมเกลือไว้ หลายคืนหน่อยสัก สามสี่ คืนนะครับ จากนั้น เราก็จะมา ผสม ข้าวคั่วหรือรำข้าวก็ได้นะครับ หมักไว้ประมาณหกเดือนนะครับ เป็นการถนอมอาหารแบบดั้งเดิมของคนไทยนะครับ ทำมาตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ ปลาร้าจะเป็นเครื่องปรุง อาหาร ของคนไทยนะครับ ทำกินทุกมื้อทุกวันนะครับ เป็นอาหารที่มีรสชาติดี จะทำให้ อาหารมีรสชาติดีขึ้นนะครับ การถนอมอาหาร พวกปลาเล็กปลาน้อยมาทำปลาร้าเนี่ย เป็นการทำตามภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนนะครับ เป็นการทำตามภูมิปัญญานะครับ เราก็ทำตามรุ่นก่อนๆมา เพื่อ ทำกินนะครับ เป็นการลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนด้วยนะครับ พูดถึงการหมักนะครับ การใส่เกลือนะครับ จะใช้ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ ปลาสองส่วนนะครับ ผสมกันแล้วก็ หมักคลุกไปคลุกมาเข้าให้เข้ากันดี แล้วก็ มาใส่ กระป๋อง หรือว่าขวดโหลที่เตรียมไว้นะครับ ใส่อัดเข้าไปแน่นๆ หมักไว้ประมาณ หกเจ็ดเดือนก็ ถือว่าใช้ได้แล้ว นำมาปรุงอาหารได้เลยนะครับ ดูในคลิปนี้ก็จะเห็นว่า คุณยายเอา เกลือใส่ปลาหมักแล้วก็ อัดๆใส่ขวดโหลนะครับ ใส่ขวดโหลพลาสติกหรือขวดโหลแก้วหรือเป็นไหก็ได้แล้วแต่เราจะมี ใช้กันนะครับ ถ้ามีปลานะครับลองทำดูได้นะครับลองทำเลยลอง ไม่เสียหายอะไรนะครับ
ใส่กัน ไปเลย
ดีกว่า
ไปเถอะ
เอาทิ้งเอาขว้างหรือว่า ปล่อยไว้เสียประโยชน์เลยนะครับ ใหม่ๆแล้วก็จะ
ใช่ไหม
เก้ๆกลางๆงงอยู่นะครับทำไปก็โอ้โห ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย แล้วใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะครับใส่ลำไปด้วยนะครับ ใส่ทีหลังนะครับหลังจากหมักไว้ สัก สามสี่ เดือนหรือห้าเดือน
ถูกนะ
ก็ได้ใส่ทีหลังก็ได้ข้าวคั่วนะครับ ปลาร้าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นของคนไทยนะครับ ที่ใช้ประกอบอาหารทุกมื้อทุกวันนะครับ ต้องมีทุกบ้านทุกเรือนนะครับใครไม่ ทำเองก็ซื้อ